ร่วมปฏิบัติการโดย เพิ่มการใส่ใจตัวเองด้วยเฟนาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราบุญ
อันนี้คือบ้านหลังที่พ่อกับแม่อยู่ด้วยกันแล้วทำให้เกิดที่แม่อยู่ไม่ได้เจ็บปวดเนื้อปวดตัวก็ที่หลังเนี้ยแหละค่ะพี่ พ่อกับแม่หนูอะเลิกกันไปแล้วแล้วแม่หนูก็ไปอยู่บ้านหลังนู้นแล้วหนูอะยังหนูอะยังอยู่บ้านหลังนี้กับพี่ชายอยู่คือเหมือนแบบ เหมือนมันมีคนอยู่บนบ้านตลอดทำนู่นก็ก็แก๊กแก๊กอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีก็เหมือนรู้สึกเหมือนมีอะไรมากระโจมอยู่บนบ้าน เราก็อยู่ข้างล่างเราก็ได้ยินเสียงหมดทุกอย่างแต่คือเราก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเออเราอยู่ได้เพราะมันเป็นบ้านเราเราอยู่มาตั้งแต่เด็กเราอยู่ได้แต่พอ เริ่มเริ่มหนูว่าเริ่มโตเริ่มใช้ชีวิตตัวเองเริ่มโตแล้วคือเหมือนแบบเหมือนมันร้อนมันลนอยู่ในใจเหมือนแบบไม่อยากอยู่แล้วบ้านหลังเนี้ยมันทำไมเหมือนมันไม่เป็นบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเขาเดินมาคือไม่รู้จักกันหรอก
อ๋อไม่รู้จักกันด้วย
ไม่รู้เขาเดินมาบอกอ้าวไปไหนอ่ะเอาเด็กเด็กมาเกาะแข้งเกาะขา
คุณลุงคือคุณลุงเห็นเป็นเด็กเกาะแข้งเกาะขาเขาเลยเหรอ
เห็นว่าเด็กอยู่ พอได้เด็กกันแล้วเขาจะมาเกาะหลังแม่เขา ผมก็เลย ผมก็ผมก็รู้แล้วผมขนลุกๆละผมรู้แล้วว่าคืออะไรละผมก็เลยดูให้เขาวันเดือนปีแค่นั้นแหละ
เออ แล้วเป็นไงครับ
ผมก็บอกว่าผูกพันอยู่กับไอ้ลูกหลานน่ะก็เลยผมก็เลยถามเขาว่า เคย ทำแท้งไหม
ที่แรกมันก็ท้องไม่รู้เนาะเราก็นอนแฟนก็ไปทำงาน ตอนนี้มันมีไม่รู้ตอนนี้ได้สามสี่เดือนมันก็ไม่รู้ว่าได้กี่เดือนหรอกมันเจ็บท้องเจ็บท้องก็ไปหาหมอ ไปหาหมอมาครึ่งทางเลือดมันตกบึ๊บหนึ่งก้อนขนาดนี้ พอกลับมาบ้านมันเจ็บใหญ่ ก็แม่ก็ ไปหารถเขาไปไปโรงพยาบาล ไปถึงโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าป้าเอาไว้ไม่ได้หรอกนะเอาออกนะป้าเนาะ
เมื่อก่อนเขามีอาการยังไงครับอยากกินของดิบ
อยากกินของดิบๆลาบหมูนี่จะทำกินตลอดแม่นะล่าสุดนี้ก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปไปให้หมอดูผ่านทางโทรศัพท์ เขาก็บอกแม่หนูว่าผีตายโหงเกาะอยู่ข้างหลังนะแม่หนูแล้วโทรไปหาหนูนี่คำแรกเลยที่พูดขึ้นมาว่าแม่อยากตาย แม่ไม่อยากอยู่แล้ว หนูว่าหนักใจมาตลอดหนูหนูถึงอยู่กับแม่ไม่ได้อะค่ะพอหนูอยู่กับแม่ปุ๊บนะหนูอะ จะอยู่ในวงจรอย่างนี้ตลอดคือหนูจะหนูอะจะไม่ออกพ้นจากวงจรการ ดูดวงของแม่แม่คิดคนนู้นก็บอกผีคนนั้นก็บอกผีอย่างเงี้ย
เขาบอกอยู่กับแม่ไม่ได้หรอกมันบอกว่าแม่เป็นสองคนแม่ไม่ใช่คนเดียวเขาดูหน้าแม่แล้วแม่ไม่ใช่คน
ติดต่อไปหนูก็อยากคือหมอปลามามาดูแลอยากให้แม่หายแต่โทรมาถามแม่แล้วแม่บอกบอกบ่ฮื้อหมาบ่ต้องเอาหมาหรอกคือมันบ่แม่นเสียงแม่
แล้วนั้นรู้สึกว่าเป็นเสียงใคร
หนูไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครแต่มันไม่ใช่เสียงแม่หนูแน่นอน
สวัสดีครับแฟนๆคู่ซ่าปลาไพนะวันนี้ผมกลับมาแล้วหลังจากไปทำงานมาสองเทปนะ ก็คิดถึงนะครับปล่อยให้ไอหมอปู เอ๊ะหมอปลาป่ะหมอปลานะก็คือวันนี้ หมอปลานะฮะนัดผมมานะครับก็ยังไม่ถึงเออแม่งนัดบ่ายสามด้วยแล้วแม่งไม่มา เคลียร์
อันนี้คือโทรหาใครพี่
ไอหมอปู เห็นหน้ามันหน่อยนะ อ่ะไอสัตว์ตัดสาย
โอ้นี่แสดงว่า
คือคือตัดสายไพศาลด้วย มันตัดสายแสดงว่ามันรู้ตัวว่ามันมาสาย คือเดี๋ยวเดี๋ยวมาวันนี้มีเรื่องที่ดินลุงถันนะครับ ไม่ไม่ไม่มีใครตบมุกให้เอ๋เลยอะ ที่ดินอาถรรพ์คือเขาเขาเขาบอกว่าที่ที่แปลงนี้นะครับคือเอ่อตัวพี่ชายไม่อยู่แล้วนะครับก็เลยเหลือแต่ตัวอาก็เลยเป็นอาถรรพ์นะฮะ เฮ้ย กี่โมงละ
อ้าว
สวัสดีสวัสดี
คู่ซ่าปลาไพวันนี้ เกี่ยว กับว่าที่ดินตรงเนี้ยเกิดอาถรรพ์อาเพศอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ ใครจะมาเล่าให้ผมฟัง แล้วมึงมาทำไมมึงเป็นทนายมึงเกี่ยวกับผีมึงมาทำไม
มึงเข้าใจป่าวว่า กูต้องมาปกป้องปกป้องมึง
เคสที่มึงสมควรมามึงเสือกไม่มา
ไอสัตว์หนี
เคสที่มึงไม่สมควรมาไม่มามึงเสือกอยากจะมา ไหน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 ลูกสาวเขาอะ ทำไมที่เป็นนี้คุณถึงคิดว่ามันอาถรรพ์นะ
ก็แม่เขาอยู่มาเขาไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวค่ะ
อืม
คือเริ่มจากแม่เลย
อืม
ก็คือพ่อกับแม่หนูเนี่ย เลิกกัน
คือพ่อกับแม่เราอะเอากัน
นั่นแหละแล้วก็เลิกหย่าร้างกันไปแล้วก็แม่ก็เริ่มมีอาการปวดเนื้อปวดตัว
กี่ปีแล้วครับเหตุการณ์นี้เกิดมากี่ปีแล้วอ่ะ
โหก็สามสิบปีได้ค่ะสามสิบกว่าปีได้แล้วแม่เขาก็ เคยมีเคยมีลูกคนแรก
อ่า
แม่ก็หมอเขาก็บอกว่าถ้าเอาไว้อ่ะเด็กจะไม่สมประกอบเขาก็เลยแนะนำว่า
โอเค
เอาออก แล้วแม่หนูก็เลยเจ็บเจ็บเจ็บออดออดแอดแอดมาตลอดปวดนู่นปวดนี่แล้วแม่ก็มีอาการตกเลือดเป็นก้อนไข่กลมๆออกมาเลยค่ะ
อืมอืมอืม
เป็นอย่างเงี้ยมานานมากเป็นหลายปีเลยค่ะตกเลือดเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ท้องโตเดี๋ยวก็นมใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วท้องยังป่องอยู่ไหม
เป็นค่ะยังเป็นอยู่เหมือนกันมีอาการ
อ้าว ก็แม่แค่ท้องป่องแล้วจะมันเกี่ยวอะไรกับที่อ่ะ
เขาจะมีอาการเหมือนหน้าแบบตาบวมเหมือนหน้ามันหน้ามันบวมขึ้น
ไม่เข้าทำไมไอ้ตาบวมนี่ยังไงเข้าไปในที่เหรอหรือว่าไง
ใช่ค่ะเวลาแบบไปบ้านเดินไปข้างในอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านอยู่บ้านนะปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นค่ะ
คือถ้าแม่เข้าไปในที่แปลงนี้กลับมาแม่ก็จะเกิดอาการแปลกๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมใครบอกว่าที่แปลงนี้เป็นที่อาถรรพ์นะใครบอก
ก็นี่แหละก็ไปไปดูดวง
ไปดูดวง
ไปดูดวงกับพระใช่
และพระทักว่า
เขาเริ่มเลยเขาก็ทักว่าแม่หนูอะแท้งลูกให้บวชนะ
อืม
เหมือนแบบให้แบบทำถวายสังฆทานให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือต้องทำกับพระ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เพราะอะไรครับ
ทีแรกอะหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่คือ หนูอะอยู่ข้างบนบ้านที่หนูอะอยู่ข้างล่างบางทีก็เหมือนมีอะไรมาเล่นกันก็แก๊กก็แก๊กอยู่บนบ้านบางทีก็เหมือนมีคนกระโดดกระโจมอยู่บนบ้านแต่หนูก็ลุกขึ้นไปดูมันก็ไม่มี
แล้วปัจจุบันปล่อยร้างมากี่ปีแล้วอ่ะ
สิบโอ้โหนานเลยค่ะเกือบยี่สิบปีได้อะตั้งแต่หนูออกมามีครอบครัวหนูไม่เคยกลับไปบ้านหลังนั้นเลย
แม่ผมได้ฟังจากลูกสาวเล่าเนี่ยทำไมแม่ถึงไปเชื่อหมอดูมากอะแม่
เอาแม่จะตายแม่ก็ต้องไป
ก็คือต้องเป็นหมอวิทยาศาสตร์แม่เป็นอะไรถึงแม่จะที่แม่คิดว่าแม่จะตายแม่แม่แม่เป็นอะไร
ปวดเนื้อปวดตัวเป็นไปหมด
คือแค่ปวดเนื้อปวดตัวปวดหัวเนี่ย ทำไมแม่ถึงไปเชื่อหมอดูครับ
แล้วแม่ก็ไปดูแล้วแม่ก็สบายขึ้นมาได้เดือนสองเดือน
แม่เล่าอาการเรื่องท้องของแม่ให้ฟังหน่อย
มันรางวัลในท้องมันก็ใหญ่เหมือนเขามานได้ห้าเดือนหกเดือน พอใกล้วันพระนะมันเป็นมันบวมมันใกล้เนี่ยมันอยากตายมันอยากตายบอกว่ามันอยากตาย
วันเนี้ยวันเนี้ย
จ้า
ผมมาช่วยแม่เนี่ย
จ้า
แม่ยังจะไปหาหมอดูอีกไหม
ไม่ไปแล้วถ้าหมอปลาช่วยแล้วแม่ก็ไม่ไปแล้ว
อ่ะสมมุติสมมุติแม่ผมเข้าไปแล้วมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับบ้านนะ
จ้า
แล้วแม่จะทำไงอ่ะ
ไม่รู้มันเกี่ยวกับที่หรือเกี่ยวกับอะไร
อ่ะก็นี่คือคือคือสมมุติไว้ก่อนผมจะไม่โกหกแม่ถ้าบ้านดีหรือบอกว่าดีไม่ดีผมก็หาวิธีแก้
จ้า
แต่วันนี้ผมมองว่าครอบครัวแม่เนี่ยตัวตัวเฉพาะแม่เนี่ย ให้ราคาหมอดูมากเกิน
มีความเชื่อยังไงเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นเล่าได้เลยครับ
เชื่อค่ะหนูมีความเชื่อหนูคิดว่าบ้านหลังนี้แหละที่ทำให้ครอบครัวหนูต้องแตกแยกแล้วแม่หนูถึงได้เจ็บอ่อนๆแอดๆถึงทุกวันนี้ค่ะ
แล้วแล้วแล้วเชื่อว่าไงกันในบ้านหลังเนี้ย
หนูว่ามันมันมีเสาตกน้ำมันอยู่ต้นหนึ่งคือเสาต้นเนี้ยค่ะ
เราเชื่อแบบนั้น
เชื่อค่ะเพราะว่ามันมันลั่นตลอดกลางคืนอ่ะหนูเชื่อว่าที่แม่เขาเป็นคือดูเหมือนมันไม่ใช่แม่เราอะ
อ่าแล้วสมมติว่าวันนี้ถ้าแม่เข้าไปในบ้านหลังนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
อืมผมอยาก
หนูก็ไม่รู้เพราะแม่เขาก็ไม่ได้กลับ
อ่ะ อ่ะแม่ลองเข้าไปด้วย
ไปนานแล้ว
กี่ปีที่แม่ไม่ได้เข้าบ้านหลังนั้นอ่ะ
คือบ้านหลังนั้นสิบกว่าปีเลยที่ไม่มีใคร
อ่ะ ผมอยากรู้มากเลยสิบกว่าปีที่แม่ไม่เคยเข้าบ้านหลังนี้ถ้าแม่เข้าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะติดตาม อ่ะแม่ลองเข้าไป
ไปดูกันดีกว่าครับ
อยากรู้ ไม่จะบอกให้ อ่าแม่ก็ตกเลือดแต่เพื่อนผมกำลังตกต่ำมากเลยเนี่ย
<laughs> ไอ้สัส ตอนนี้กำลังชีวิตกำลังกู้กู้ชีวิตอยู่ กู้วิกฤตกู้วิกฤต
ถนนเนี่ยมันสุดทางตรงนี้พอดีแล้วบ้านแม่ก็คือบ้านหลังแรกมันเป็นทางตัน มันตันตรงนี้พอดีแล้วบ้านแม่ก็เป็นทางหลังแรก มันก็มีความหมายว่าตรงนี้มันเป็นที่ของพวกพลังงานอยู่แล้ว
ตอกกลับคุณใสเอาให้หงายจนสางอ่ะระทึกขวัญใจจะหายจะขาดสองเทพนิติศาสตร์บวกไสยศาสตร์ จะผีจะ